สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ของเจนนี่ทุกคนนะคะมาพอกันเลยนะครับเจนนี่โจโชแซ่บ
Oh my God.
<laughs> พยายามเฮ็ดคอมพิวเตอร์ใหม่ มาพี่น้องค่ะมื้อนี้เจนนี่โจโชแซ่บ ก้อยขมค่ะพี่น้อง ก้อยขมค่ะพี่น้อง <laughs> พี่ ว่าจะลงไปซื้อตับบ่ไป ไปห้างหน้าบ้านก็เลยได้แต่อันนี้มาบ่ได้ลงไปในเท้านะคะ ขอโทษนะคะ บ่ต้องเบิ่งดอกมันมีสองชั้นเห็นบ่นี่ <laughs> เห็นสิให้สิกระเซฟอยู่นะจ๊ะพี่น้องค่ะบ่ต้องย่านหลุดดอกมันมีสองโตเห็นบ่เจนนี่ใส่อันไว้ซื้อ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ
Come on.
กินบัดนี้ก็ใหญ่พอดี เดี๋ยวกินแล้วเขาจะเอาผมลงนะคะ ส่วนผักเราก็มีนี่แหละค่ะ แรดีสนะคะ โหระพาสะระแหน่ เอาเป็นภาษาอังกฤษนะบอกพี่น้อง ที่เจนนี่เว้าภาษาอังกฤษเพราะว่าพี่น้องเพิ่นอยากให้เว้าเด้พี่น้อง อันนี้พริก ผักกาดค่ะ กระเทียม ใส่นี่รสกระเทียม ถั่ว ถั่วกับพริก กระเทียมกับพริกกับเป็นใส่นี่ มามามาพี่น้องค่ะ แล้วก็หามแขกค่ะพี่น้องค่ะ หามแขก <laughs> มากินข้าวนำกันค่ะ เจนนี่เอิญทุกคนนะคะ พี่น้อง มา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  กินแล้วเด้อ บ่ถ่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าวหลาย อู้ กระเทียมเม็ดหนึ่งบ่กล้ากิน มันสิซิบ <laughs> มันจะกัดผงแก้ม
Come on.
บางพริกนี่กินกับลาบแซ่บๆ กับป่นกับลาบ ข้าวต้มข้าวแกงก็แซ่บ สำลักน้ำส้ม กินน้ำส้ม เพราะไง มันต้องใส่นี้ด้วย กระเทยจะกินกระเทียมให้ดูนะคะ ต้องใส่กระเทียมเม็ดหนึ่งด้วย กระเทียมฝรั่งเหรอคะพี่น้อง มันบ่หอมคือกระเทียมไทยหรอก แต่ว่าเรื่องกัด กัดทำกัน หอมหอม คอเรียนเดอร์ <laughs> ต้องบอกไวๆนะคะ ถ้าบอกสารสิผิดพี่น้อง คอเรียนเดอร์ แบตเต็มแล้ว ปลดล็อกกันค่ะ ฮัลโหล อ้ายบอ อยู่ไสนี่ ข้อยปวดขี้ พาไปแหน่ จ้า เร็วๆ เต็มแล้ว แบตเต็มแล้วพี่น้องค่ะ ขมแซ่บๆ พี่น้อง วิตามินกินแล้วจ้ะ บ่ได้ลืมกินแล้ว <laughs> กินอยู่จังงั้น ย่านพี่น้องถามนะว่าคือบ่เห็นกินวิตามิน กินแล้วจ้ะ กินวิตามินแล้วก็เลยบ่กล้าวางยาสลบลูกในท้องนะครับพี่น้องค่ะ เพราะว่ากินวิตามินลงไป บำรุงลูกในท้อง เราจะไปฆ่าเขา มันบ่แม่น ก็เลยงดวางยาสลบเขา อ้างทุกคำค่ะ อ้าง อ้าง <laughs> ข่อยแซ่บ มาจ้า มาจ้า เอาบุญบ้านเจนนี่แล้วเร็ว บุญบั้งไฟจ้ะ ปีนี้เจนนี่สละสิทธิ์นางไอจ้ะ <laughs> กินกับลาบแซ่บพี่น้อง มันบ่เผ็ด มันบ่เผ็ดเกิน มันเผ็ดแบบนุ่มๆ มันบ่ได้เผ็ดโดด เนี่ย บ่พริกอันเนี้ย แต่มันพริกหยัง พริกสุรินามหรือเปล่าบ่รู้ <coughs> บ่สุรินามก็แอฟริกาใต้หรือว่าแขก แซ่บพี่น้อง หมดอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้นึ่งเต็มติ๊บดอก นึ่งแค่นี้ ได้หมดแล้ว หนึ่งปั้นหนึ่ง หวานกรอบ ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ย หวานกรอบเนี่ย เพิ่นจะไม่ได้ถามอีกนะ <laughs> หวานกรอบจ้ะ บ่เผ็ด <laughs> เอาอีกก่อน พาลงไปในเมืองได้ตับมาใส่พร้อมนี่พี่น้อง ขี้คร้านลงไป เอาไปงวดหน้าก่อน พี่น้องจ้า <coughs> เจนนี่อยากขอร้องพี่น้อง <coughs> ผู้ใดคนใดล่ะก็ซ่างนะคะ พี่น้องที่ว่าบ่มักช่องอื่นแล้วมาเม้นใส่ในช่องเจนนี่ เจนนี่ขอร้องนะคะ อย่าเอามาเม้นใส่ในนี่นั่น คนอื่นมาเห็นแล้วมันจะบ่ดี เพิ่นจะคิดว่าเจนนี่คิดบ่ดีกับเพิ่นนะคะ พี่น้องคะ ถ้าเจ้าบ่มักเพิ่น เจ้าก็ไปเม้นในเฟซ ในช่องของเพิ่นโลด เดี๋ยวเพิ่นจะให้คำตอบเจ้าเอง เจ้าบ่มักเพิ่น เจ้าบ่เม้นในเฟซของเจนนี่ เจนนี่ก็ให้คำตอบบ่ได้คือกันนะคะ เพราะว่าฮักกันไว้น่ะดีแล้วพี่น้องจ๋า อย่าไปซังกันเถิด คันเจ้าบ่มักเพิ่น เจ้าก็บ่ต้องไปเบิ่งเพิ่นอีกก็ได้ แต่ว่าอย่าเอาเรื่องของเพิ่นมาลงในช่องของเจนนี่นะคะ เพราะว่า FC เพิ่นก็มีนะคะ เพิ่นมาเห็นแล้ว บางทีเพิ่นก็มาโทษเจนนี่ว่าเป็นหยังคือยังบ่เว้าหยังแน่ คือยังแบบว่า อิหยังก็ เดี๋ยวก่อน เมื่อคืนนี่เจนนี่อ่าน เจนนี่รู้สึกเสียใจว่า เจนนี่บ่รู้เรื่องเลย คือว่า คือบ่ให้เกียรติเพิ่นแน่ ในฐานะที่เฮ็ดช่องนำกัน เจนนี่บ่รู้เรื่องค่ะ ว่าคนสองคนที่เพิ่นบ่มักกันแล้วมาลงในช่องของเจนนี่ แล้วสิมาโทษเจนนี่ มันบ่แม่นนะจ๊ะ เอาจั่งซี้แล้วกัน เจนนี่จะเว้าสู่ฟัง อันระหว่างเจนนี่กับน้องเอ เฮาบ่ได้เป็นอิหยังกัน เจนนี่เนี่ยเป็น FC น้องเอมาตั้งแต่ ตั้งแต่เจนนี่ยังบ่เฮ็ดคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเจนนี่กับน้องเอบ่ได้ซังกัน เพราะฉะนั้นอย่าเอามาเขียนในนี่นะคะ เพราะว่าเจนนี่เป็น FC ของน้องเอมาตั้งแต่เจนนี่ยังบ่เฮ็ดคลิปลงเลย บ่เชื่อเข้าไปเบิ่งในโปรไฟล์ของเจนนี่เลย เข้าไปเบิ่งในช่องเจนนี่ว่าเจนนี่ซับสไครบ์ให้น้องเอเดือนใดนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> เพิ่นมาเขียน บางทีเพิ่นเขียนแล้วมันยาวไป บางคนก็สิมองว่าเจนนี่บ่ถือกับน้องเอบ่ หรือว่าจั่งใดจั่งซี้ เจนนี่กับน้องเอบ่มีปัญหากันค่ะ เจนนี่กับน้องเอจะเม้นกันตลอด เวลาเจนนี่ลงคลิปน้องเอก็มาเม้น มาให้คอมเมนต์เจนนี่ เจนนี่ เวลาน้องเอ <coughs> ลงคลิปเจนนี่ก็ไปคอมเมนต์น้องเอ บ่มีหยังกัน เพียงแต่มีแต่คนเบิ่งอะค่ะ คนเบิ่งเพิ่นบ่มัก แล้วเพิ่นเอามาลงในช่องเจนนี่ บัดนี้ FC ของเพิ่นก็ตามมา กลายเป็นทะเลาะกัน ทะเลาะกันแล้ว เจนนี่กลายเป็น คือทะเลาะกัน เพราะว่าโยงมาว่าเจนนี่คือบ่บอกจั่งซั้นจั่งซี้ คือบ่โน่นนี่นั่น คือบ่ให้เกียรติแต่คนที่เฮ็ดช่องนำกัน เจนนี่ให้เกียรติทุกคนค่ะ เจนนี่บ่รู้เรื่องนะคะ ขอร้องละพี่น้องค่ะ เจ้าซังเพิ่น เจ้าก็ไปเม้นอยู่ในช่องของเพิ่นนะจ๊ะ ซังเพิ่นอย่ามาเม้นในช่องเจนนี่นะคะ เจนนี่ให้คำตอบคุณบ่ได้ เจนนี่แก้ไขให้บ่ได้ เพราะเจนนี่บ่รู้เรื่องนำ จบข่าวคำนั้นสีเนาะค่ะเนาะ ขอร้องหลายๆนะพี่น้องค่ะ ถ้าฮักเจนนี่ก็คือเว้าแต่เรื่องของเจนนี่ หรือว่าเรื่องอื่นก็ได้ที่บ่เอาช่องอื่นมารวมนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะเจนนี่บ่ไปก้ำก่ายช่องอื่นอยู่แล้ว ตีเจนนี่ได้ ด่าเจนนี่ได้ค่ะ ถ้าตีเราด่าเรามีประโยชน์ เจนนี่รับฟังหมดจ้ะ ถ้าจะตีจะด่าแบบที่ว่าปุ๊บขึ้นมา ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ควายอย่างนั้น เจนนี่บ่รับ เพราะว่า <laughs> ด่าบ่มีประโยชน์ <laughs> คือด่าเพื่อความสะใจซื่อๆ ด่าไม่มีประโยชน์ เขาต้องบอกเขาว่า เออ เธอเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ เธอควรปรับปรุงอย่างนั้น เจนนี่รับฟังจ้ะ ด่ามาปรับปรุง คันพวกด่าไร้สาระ เจนนี่บ่รับฟังนะคะ คือพวกด่าพวกคะนองปากสนุกปากไปซื่อๆนั่นนะ 20 นาทีแล้วพี่น้อง ข้าวจะจม เอาหมดแล้วลืม จกเลย กินกับหยังล่ะบัดนี้ ข้าวหมดแล้ว เจนนี่ลบหมดแล้วค่ะ คอมเมนต์ เพราะว่าเดี๋ยวเอฟซีเพิ่นทะเลาะกันนะคะ พี่น้องคะ ทะเลาะกันบ่ว่าสิมองเจนนี่ในทางที่ผิดอีกนะสิ มาย่องเจนนี่ แต่ว่าเอาของคนอื่นมาด่าในช่องเจนนี่ แต่ว่ามาชมเจนนี่ขึ้นมาจั่งซี้ มันคล้ายๆ คนที่เขามาฟังเขาก็ต้องคิดอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าฮักเจนนี่ก็เอาเว้าแต่เรื่องของเจนนี่ก็พอ บ่ต้องเอาเรื่องผู้อื่นมาเกี่ยวนะจ๊ะ กระเทียมกับ กระเทียมกับกระเทยพี่น้อง <laughs> กับผงแก้ม น้ำตาไหล เอาล่ะ เหมือนกันครับพี่น้องครับ เร่งใช้เวลาแล้วบัดนี้ แซ่บหลายพี่น้อง ได้เวลากินอิตาลีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์นะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ทุกกำลังใจนะจ๊ะ คำเว้าใดวาจาใดเจนนี่เว้าบ่สุภาพหรือว่าสมควรเจนนี่ก็ขอโทษไว้ตรงนี้นะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ไว้ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Love you.